อืม มันหมดวันไหนนะวันที่ยี่สิบแปดป่ะ
ยี่สิบแปด หรือว่ายี่สิบเจ็ดวะพี่เจ็ดเจ็ดสองสี่สามเจ็ดสี่ยี่สิบแปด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 
ฉันดักแบ่งสูตรอาหารของพ่อฉันให้นะแต่มันต้องใช้ปลาสดเท่านั้นวิลลี่ ได้สูตรอาหารเหรอ
หนูไม่ได้อะพี่พี่พี่เป็นญาติกับพ่อวิลลี่หรือเปล่า
อาจจะใช่ก็ได้นะ
ด่านี้
อ๋อ Ancient Sword Ancient Sword ดาบไลท์ เพนนีไลท์อบิเกลไลท์ เอ่อใส่ในบันเดิล ไม่ได้ Not you any face and not you any quest
โยสหาย
ดาบโบราณเก็บไว้เผื่อเจอ เผื่อเจอดาวาเหมือนกันนะ มีมีตั๋วแดงไหม
มีค่ะพี่
โอเค
เก็บมาแล้ว เดินผ่านพอดี ก็เลยจัดซะเลย
น้องจะเอาไป ไปนี่ไหมเออ
เดี๋ยวหนูเดินไปหมุนก็ได้พี่น่าจะทางผ่านอยู่มั้ง
เดี๋ยวพี่เอา งั้นพี่เอาไว้ในตรงนี้นะจะได้เอา Ancient ไปใส่ น้องได้ของวัตถุโบราณมาเพิ่ม ใช่หรือไม่
ใช่พี่หนูเก็บไว้ในกล่องที่ของที่เผาได้อะพี่ อุ๊ย ได้นมขั้นม่วงแล้ว
เอาวะ สวย จะอยากได้ขนแกะ
มีแต่นมแพ้อะพี่ แต่น้องยังไม่โตอะรอน้องก่อน
ได้
หนูดูแลทุกตัวอย่างดี
หลังวันนี้ฉันมักจะฝันกลางวันอยู่บ่อยๆโอ้เธออยากรู้เกี่ยวกับ ว่าเกี่ยวกับอะไรเหรอเออ เป็นความลับ มีความรุงความลับ
แต่งเลยไหมพี่หนูจะได้ขึ้น
อืม
end credit เลย
ฮะ
<laughs>
ใจเย็น แล้วเครื่อง เครื่องของเอมิลี่อยู่ตรงไหนนะ
อยู่ในห้องเอมิลี่พี่
อันไหนอ่ะ
อุ้ยหนูได้ mystery box สองอัน พี่ทำอะไรลงไป
ไม่พี่กำลังหาใช่ไหม เราคือ พี่ก็กดหาหาไป ว่ามันอยู่มันอยู่ตรงตรงไหน แล้วทีนี้มันก็ไปโดนกับตู้อันหนึ่ง แล้วมันน่าจะเป็น <laughs> ตู้ ตู้ใส่ชุดของเอมิลี่
เอ้า
ไม่เห็นเจอเลยอะ อยู่ส่วนไหนของบ้านเนาะ
เอ๊ะสองหน่อ
งั้นตกปลาเก็บเงินแล้วกันตอนนี้
ไส้วาร์ปมันเท่อะ
อืม เทภาษากรรมเปล่า
ฮะ
เทเพราะว่าน้องเผลอไปศัลยกรรมมันมันว่า
เออ <laughs> ไอพี่อย่าพูดความจริงดิ ความเป็นจริงมันโหดร้ายเสมอพี่
อยากได้แบตเตอรี่จังเลยหนอ อยากรู้ว่าคอมมันเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้าง อ้าว ไม่อยู่อยู่แล้ว
ลุงแกอยู่ไหนอะ
เอาไปตก นั่นดิ
คุณยายยิบวิน
ตกปลาแล้วกัน
โอ้เชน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 ซีซีโอ้เชนซีซี
ที ซี ซี เฉย
ตอนนี้หนูทำตัวเป็นมิตรกับทุกคนในหมู่บ้านมิจฉาชีพ
ถ้าถึง ถ้าอยู่ถึงวันที่แปดจะจะได้ไหมแล้วก็ อี พี ต่อไปจะเริ่มวันวันที่หนึ่งเลย
ได้ ยังไงหนูก็หั่นอยู่แล้วพี่ หั่นสุด
อืม หั่นสดๆตอนนี้ก็สดไป ไม่มันเป็นของโอเคอยู่เอาไว้ให้ ให้กับ คนตกปลาได้
ๆพี่อยากได้ red snapper มีให้หนูปะ
ไม่มีเพิ่งมาตกเลย
โอ้โห
อืมทำไม
แฮร์ริงเฮอร์ริงแฮร์รี่
ต้องใช่หรือเปล่า อืมได้ซีคัมเบิล
ทูนา
ทูน่า อาทูน่ามาทาท่า ต้องได้แล้วปะเดซปิ้ง
แนปเปอร์พี่ ยังไม่ได้เลย
เอ
เฮอร์ริง
พี่ทำเอง
ไม่พี่ตกปลาใกล้กันอาจจะได้ปลาไม่เหมือนกันก็ได้พี่พี่คิดเอง
อ๋อ
มันเป็นแค่ความบังเอิญ
ความบังเอิญ ไม่มีจริง
จริงเหรอ
จริง
ซาดิน
ได้วัตถุโบราณมาเพิ่ม
โอ
เอาของไปบริจาค
้
เอาของไปบริจาคไปยังนะ
อย่าง
ที่มีของให้บริจาคเพิ่ม
เลสแนปเปอร์อะ โหล
ไม่มีเลย มันขึ้นเวลาในการตกมาปะ
หนู ดูแบบ ไม่มีบอกนะ อ๋อถึงหนึ่งทุ่มพี่ หกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
มันก็ มันก็ลาก่อน
ยังไม่หนึ่งทุ่มเลยพี่เพิ่งหกโมงพี่ชาย
อ่ะเหรอ ไม่ใช่ไหมนะ
จะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ยังอีก ยังอีก
มีเหยื่อเลยไหม
เหลือ ทำไมพี่เหยื่อหมดเหรอ
เยี่ยมมันนะ อย่าโยนนะ
ฮะ
เดี๋ยวตกน้ำ โอเค
ได้ปะ
ได้ได้
<laughs>
จะได้ไหมหนอ
มันจบแล้วพี่เลย snapper หนูอ่ะมันเลยหนึ่งทุ่มแล้วปะ
ไม่ได้แล้ว ใช่
นี่ปะตายแน่นอน
น่าจะปิง
ปลาหมึกตาย
หมึก เออตาย
ฉันบอกให้จับหมึกสดๆแต่หมึกที่นายจับมามันดูตายไปนานแล้วนะ
หมึกแซ่บ
ปลาอะไรเนี่ย
ๆปลาสีดำแน่เลย
โอ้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 อย่าอย่าทำอย่างนี้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ปลาแซ่บ
จะมันจะไม่อีกแล้วแหละมันจะไม่มีอีกแล้วปลาแซ่บๆนะ
ๆต้องหาซีฟู้ดก่อน
ปลาหมึก
ปลาหมึกแซ่บ
มันจบแล้วเอมิลี่ไม่ได้กินหรอกปลา
ๆไม่นะ
เอือ เฮ้ยดิ้นเฉยดิ้นเฉยดิ้นเฉยเอ้ย พี่ได้หมึกสองตัวอย่างอะ
ไม่ไม่ได้เลย
โอ้ Speed Fighter โอ้โหหมึกแน่นอน
ได้หมึกหรือไม่ไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่อยากได้ก็คือกล่องสมบัติ
พ่อหมึกอีกแล้ว
ที่น่าจะอาบีคอต
<laughs>
ตัวสุดท้ายละ
พี่จะไปแล้วเหรอ
ใช่
นี่ไงพี่ตัวสุดท้าย
นะ มันมาเป็นตัวดิเมื่อกี้
อ่ะหนูพอละ บ๊ายบายพี่ชาย
อ่ะ ไม่นะ โดนทิ้ง
<laughs> เอ้ยหนูเชื่อมั่นว่าพี่ชายดูแลตัวเองได้ไงหนูก็เลยไปละพี่คือเราพี่ เดจาวูเดอะสเต็ปบีฟอร์ไอ
ไปนะเด้อ
ทำไมถึงเราถึงไม่มีที่วาร์ปจากทะเลไปบ้านมั่ง
มี ก็สาวาไปบ้านเนี่ยที่เราเคยใช้อะ
อ๋อ มันต้องมีเทศกาลเลยพี่
แล้วเราก็ตาย แล้วเราก็ตายกันแล้วก็นอนสลบเหมือดอยู่ตรงหน้าปากซอย
ยังไม่จบอีก พี่ ตีหนึ่งแล้วพี่ ฟันดี
สลบเนี่ย ยังไม่ได้ขายปลาเลยไม่ค่อยขายเลย
ยี่สิบแปดฤดูหนาวปีที่หนึ่งเย่วันสุดท้ายของปีแล้วพี่วันนี้วันสุดท้ายใช่ไหม
นี่ ใช่
ได้จัดไป เมียบอก อดน้ำตายแล้วเมื่อไหร่มึงจะเอากินเนี่ยฮะ
<chuckles> ฝูงปลาขึ้นในป่า
ฝูงปลาเพิร์ด เอาไหมพี่
เอา
หนูไปตก ก็แค่ปลาเพิร์ดยากตรงไหน
เอาวะจาก จากคนที่ไม่ยอมตกปลาในวันนั้น
สู่คนที่เสี่ยงการตกปลาในวันนี้
สู่นักตกปลา <chuckles> โอ้โห
พี่มีเหยื่ออีกปะ
ช่างน่าภาคภูมิใจ มี ช่างน่าภาคภูมิใจเหลือเกิน
ไม่เป็นไรพี่พี่เอาเดี๋ยวหนูหนูเอาไปหมดเลยหนูแบ่งไว้
โอ้โห อืม อะไรที่เก็บได้ก็เก็บเอาไว้ก่อน
พี่จะบอกว่าสมกับแล้วที่สั่งสอนมาดีอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
พี่สอนอะไรก่อน
ฮะสอนว่าคนไม่ตกปลาอะไร
อันนี้มันไล่แห่พี่
<chuckles> ไม่ใช่เหรอ
มันคนละมักกะโรนีกัน
อืมพี่ว่าก็มักกะโรนีเหมือนกันนะ
น่า
ตั้งแต่พี่ต้องไปทำอะไรนะ
ไปตกปลาพี่
ฮะใช่เหรอ
เห็ดพี่มาแล้วอะ
เก็บเลยเก็บเลย
ไม่
เก็บสี ของออกจะดีนะ
น้องน้องยังไม่โตเลย
เนี่ยพี่น่าจะเอาของบริจาคให้กับกันเทอร์ด้วยใช่ไหมล่ะ
เนี่ยพี่หยิบไปด้วยดิไอ้ที่มันอยู่ในกล่องเขาอะมันมันมีอยู่ ของที่ยังไม่ไว้ใจ
พี่มาเปิดกระชับปองอยู่ตอนนี้ ฮะ เปิด loot box ได้
อ่า
loot box มาอีกสองอัน แล้วก็ได้ hardwood อีกสิบอัน อืม
ตกปลา
อืม มา ได้ของบริจาคกันเทอร์อีกแล้ว โอเค ไปเอาของบริจาคแล้วกัน
ปลาเพิร์ดมันราคาดีป่ะพี่
จำราคาไม่ได้ฮะ
ตอนนี้หนูได้ปลาชับ ปลาเคิร์ปลาเพิร์ดอยู่ไหน
ปาชิปปิชิปปิชัปปะชัปปะ
รูบี้รูบี้ลาบาลาบา
นั่นแหละ
หนูไม่รู้มันร้องไงด้วยซ้ำอะ
คือ ลองให้ว่าลองไปกินละ ใช่ปะ
ได้ทุกอย่างยกเว้นปลาที่มันบอกว่ามีอีเวนต์
เรื่องธรรมชาติ อ๋อสรุปเพื่อนพี่จำผิด เพื่อนพี่คือใจไปสามไปสามจุดศูนย์แล้ว
เอ้า
แต่จริง
เพื่อนพี่รีบเกินอะ
จริงๆแล้วคือ จริง ไม่เห็นได้ของอะไรเพิ่มเลยบริจาคตั้งหลายชิ้น
พอไปถึงจุดหนึ่งมันจะโดนไอ้นี่พี่ test มันยังไม่ผ่าน threshold ไงพี่
อ๋อ โอเคเลย
ได้ทุกอย่างยกเว้นมันที่มันบอกว่า pick up rate what
อืม วันนี้พี่เอมีเควส
where is my pick up rate โบ
สัตว์ประหลาดมีที่พวกเรารู้จักในนามผีกำลังต้องการให้กำจัดอสูรสองตัวอสูร
อสูรเลยเหรอ
ก็คือให้กำจัดผีสองตัว
โอ้ย
สวัสดีอาบิเกล
ที่ช่วยตกปลาพังแล้วไม่เป็นไรตกมือนี่แหละได้อยู่
อ่ะทำไมมาเอิญทิ้งอ่ะ
ไม่เห็นจริงๆนะพี่ไอปลาที่มัน pick up rate อะ
อ่า <laughs> อาจจะเป็นปลาระดับดิเซน
ตอนแซลมอนอะตอนเทศกาลแซลมอนอะของแท้พี่
ของแท้เหรอเออของแท้จริงนะแต่วันนี้ไม่ไหนๆแล้วเข้าไป
ไม่มีอะไรเลย
ไม่เรื่องอะไรเลยแตกสลายลงไปกับตา
ปลาคาร์ปะเนี่ย
พี่ยังไม่ได้ไปดูสัตว์โลกน่ารักเลยเดี๋ยวเข้าไปดูเลยผีอยู่ชั้นไหนนะ
ฉันที่มีเหล็กพี่นี่ไงปลาเพิร์ตัวแรก
ว้าวพี่ได้คอฟฟี่บีนมา
เฮ้ยของดีพี่
ของดีอ่ะ
เราจะมีกาแฟกินในบ้าน
พี่อยากได้โกโก้บีนมากกว่า
โคโค่บีเราปลูกที่นี่ไม่ได้อะ
โกโก้บีนอะนะ
ใช่มันต้องไปปลูกไอ้ที่เกาะฤดูร้อนที่หนูบอกอะ
จะไปยังไงกันเนาะ ในกาแฟปลูกได้ฤดูไม้ผลิคือฤดูร้อน
ผีกับร้อนใช่ไหมพี่
ผีจ้า ใช่
แสดงว่ามันข้ามฤดูได้ ปลูกตั้งแต่วันแรกเลยก็ได้
ผีอยู่ไหนอ่ะ
กว่าจะได้ปลา pick up rate ไม่มาตอนสี่โมง
พีอัพเดตตอนสี่โมง
เออ
สรุปขายได้ราคาราคาถูกอีก
ไอเราก็นั่งตกทั้งวันเลย โดนหลอก
อืมโดนหลอกซื้อ ผมที่ลงเหมืองมาเพื่ออยากเจอผีแต่ผีไม่ยอมมาหา
โอ้โห ดิ้นไปไหน
ชั้นสี่สิบถูกแล้วใช่ไหม
มั้งพี่ชั้นที่มันแดงๆหน่อยอ่ะ
แดงเหรอ
ไม่ก็ไม่ก็ฟ้าฟ้าพี่มีสองชั้นหนูจำไม่ได้อ่ะ
ที่จำได้ว่าเจอตอนตอนที่มันฟ้า
ก็ฟ้าแหละพี่ พี่ต้องเชื่อมั่นในตัวเองพี่ถามหนูว่าตอนนี้พี่ถามถามต้นไม้อ่ะพี่
โอเควิจารณ์ต้นไม้แล้วกันนะ
<laughs>
เหมือนผีไม่อยากมาหาเพราะมีไฟ
ตกปลาทั้งวันขนาดนี้ ต้อง level up บ้างแล้วแหละ
อืม อืม ไม่มีผีเลยอะ สงสัยไปอยู่ในรายการ The Ghost Radio หมดนะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวพอมดปล่อยเฟกนิว
โอ้โอ้โหปลา speed drift อือหือ
เพลงมันขึ้นมาแล้ววะ
ปลาไหลมีเกล็ดหรือไม่มีเกล็ด
มี มั้ง
ไอ้นี่ไงพี่พี่ได้ดูไอ้คลิป speed drift ของพี่เอกว่าที่มันเป็นหน้าปกพี่โปเต้ถามว่าปลาไหลมีเกล็ดไม่มีเกล็ดอะ
ไม่ได้ดูมั้งเพลงนั้น ตำนานเลยป่ะนะ
นานแล้วห้าปีแล้ว
น่าจะไม่ได้ดู ฝูงค้างคาว
อ้าวสวัสดีอาบิเกล ถ้าเป็นคนในโลกจริงคงแบบเดินมาถามอะว่าแบบเฮ้ยเมื่อตอนกลางวันฉันเห็นเธอตกปลาอยู่ตรงนี้แล้วเธอยังไม่ไปไหนอีกเหรอ
ใช่ เอาตรงปะ ถ้าไม่มีอีเวนต์จริงคนในเมืองจะไม่มาคุยกับเรา เราไปคุยกับคน
ใช่
ช่างเหงาเหลือเกิน
เพราะว่าดูจากสภาพพวกเราตอนนี้ก็คือทำงานหาเงินทำฟาร์มทำงานหาเงินทำฟาร์มอย่างเดียวเลยพี่
ใช่ เศร้าเหลือเกิน นี่คือความจริง ที่ไม่อาจเลี่ยง <sighs>
น่าจะได้รอบสุดท้ายแหละ
ไม่เจอผีสักตัว จะชั้นห้าสิบแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอยู่ดีก็เร็วอื้อหือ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 
หรือว่าวันพีชจะไม่หรือว่าวันพีชจะไม่มีอยู่จริง วันพีชน่ะไม่มีอยู่จริง แล้วก็จบยุคสมัยแห่งโจรสลัด
ป่าอะไรวะเนี่ย
ปลาดิงคอต
โอ้โหพี่ อย่างกับรู้อนาคต
ลิงคอตจริงอะ
ใช่
พอดีพี่มีฮาคิสังเกตขั้นสูง
<laughs> สุดยอดไปเลยพี่ ไม่น่าเชื่อทำได้ไง
ประเด็นคือคือพี่พูดชื่อมันมั่วๆแล้วนะแล้วบอกว่าชื่อแรกที่คิดออกมาอ๋อลิงคอต
เอ้ยพี่อยู่ได้ชิคเก้นสเกตู
ว้า
อาร์ติแฟก
ไว้ไว้เอาไว้จากเลย
ไม่ใช่วันนี้แน่ๆ
จะหมดเวลาแล้วใช่ไหม
พาร์ทหน้านะครับ
ที่เราถึงชั้นห้าสิบแล้ว
เที่ยคืนเหรอพี่
ไม่ต้องห่วงพี่มีรถไฟไปไหนก็ได้
อ๋อรถไฟไปไหนก็ได้ดีดีดี
อืม ผลประกอบการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะไม่เจอผี
บายบาย เดี๋ยวพี่ <laughs> ผิดบ้าน
อ๋อพี่แค่จะมาทำการฆาตกรรมเฉย
โอ้โห
ๆเอามา
เย้มีสองหมื่นก่อนขึ้นฤดูกาลถัดไป
อืมปีใหม่
หนูเก่งมาก
ว้าว อืม ถือว่า ได้มากกว่าที่คาดหวังไว้หมื่นหนึ่ง วันที่หนึ่งฤดูกาลใบไม้ผลิปีที่สอง
เย้นี่เป็นครั้งแรกที่หนูขึ้นปีที่สองเลยพี่
เอาวะตัวนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมไม่มี
ไม่ออกเกมหนูปิดเซิร์ฟแล้ว
โอเคปิดเลย ทุกอย่างกลับมาเขียวขจีอีกครั้ง
<laughs> ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนผู้พัฒนาด้วยก็คือไปซื้อเกมเขานั่นแหละ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าผม ปุ้ย